มื้อนี้กะมาลงต้นไม้ค่ะ ทุกคน ดอกไม้งามบ่ งามเนาะ เที่ยวหนึ่งนะคะ ให้เพิ่นลง อ่า กะแป๊บเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สองพันห้าร้อยเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ลงไวแน่นะคะ ชั่วโมงเดียวเสร็จ โอ้ย ตบมือให้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าไวสุดๆนะคะ อ่า ชั่วโมงหนึ่งแล้วเลยนะคะ คนงานเพิ่นก็หลายคนประมาณจักเกือบสิบคนหรือสิสิบคนนี่ค่ะ บ่ได้ไปยากนำเพิ่นเลยมาฮอดก็จอดรถไว้แล้วก็ให้เพิ่นลงนะคะ พ่อบ้านก็คุมไปเบิ่งนำเพิ่นไปนะคะ อ่า ส่วนนี้แม่กับลูกก็ อ่า ชวนกันออกเดินทางไปหาชมนะคะ ว่าสิไปชมหยังแหน่ออกไปข้างนอกก็ไปเห็นนะคะ ไปย่างไปเดินนะคะ เลาะเบิ่งโน่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นะคะ ตามเป็น อ่า เด็กๆว่าไปดูกันว่าซั่น ตรงนี้เรามาประมาณสามเทื่อแล้วนะคะ เบิ่งพี่น้องงามหลายนะคะ น้ำพุก็มีเด้พู้นน่ะ อ่า โซนนี้ก็เป็น เป็นน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตก มีดอกไม้สวยงาม ปูปลาก็หลายนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มัน มันอยู่ไกลนะคะ มันต้องซูมก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะ มัน มันกว้างนะคะ เพิ่นเฮ็ดสายน้ำ เพิ่นเฮ็ดบ่อน้ำน่ะ ให้มัน ให้มันล้อมรอบย่างไปเบิดนะคะ ก็สวยงามนะคะ มื้อนี้อากาศก็แจ่มแจ้งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ประมาณจักสิบโมงนะคะ หลังจากที่ลงต้นไม้แล้ว อันนี้แม่นหยังน้อว่าซั่น พอดีเพิ่นมีโรงทานนะคะ โรงทานวางนี้ตรงนี้นะคะ มื้อนี้เพิ่นกำลังผัดหอยค่ะ หอยอะไรนะ อ่า ผัดหอยทอด หอยทอดนะคะ หอยทอดเนาะ โอ้ย แม่มกก็บ่ค่อย บ่ บ่ค่อยได้กินนะคะ ก็เลยคิดบ่ออกนะคะ หอยทอด ตรงนี้เป็น เป็นโรงทานหอยทอดนะคะ ได้แล้วก็พากันมานั่งกินยังมีอีกเด้ แนมเห็นนะคะ มื้อนี้เป็นวันพิเศษนะคะ มีหลายอย่างเลยมื้อนี้มี อ่า แต่ก่อนนี่มาก็สิมีราดหน้า แต่รอบนี้มามีหอยทอด แล้วก็มีโรตีนะคะ แล้วก็แนมเห็นเร่งๆไว้นะคะ นี่ต่อแถวนำเพิ่นเลยค่ะ เราต้อง อ่า เพิ่นหยังเกาะ ให้มีระเบียบเรียบร้อย หมู่เพิ่นต่อแถว เราก็ต่อแถวค่ะ บ่แม่นหยังดอกเนื้อ บ่แม่นอยากดอกค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องด้วยที่แบบเด็กๆเพิ่นสนใจนะคะ มันคือหยังแม่ว่าซั่น แต่ตรงเนี้ยลอดช่องนะคะ ลอดช่อง อ่า แต่ว่าเป็นเหมือนน้ำแข็งใสพี่น้อง